โย่สวัสดีชาววัยรุ่น Grow a Garden ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะ ในวันนี้พี่จะพาทุกคนไปดูสปอยอัปเดตใหม่นะครับ ก็คือวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นคลิปอ่าสปอยแอดมินนะครับของแอดมินได้ลงจริงๆนะครับ มันเป็นอัปเดตอีเวนต์ summer อ่ายุคก่อนประวัติศาสตร์นะนะครับท่านผู้ชมก็ก็คือยุคแห่งไดโนเสาร์นะครับแบบน่าจะมีแบบพวกสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นทางด้านไดโนเสาร์นะครับ แต่ว่าแอดมินเขาได้สปอยมานะครับ จะมีผลไม้ลูกใหม่ที่ขายใน shop นะครับนี่ครับในร้านค้าไอคนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่จะมีร้านค้าใหม่จะมีผลใหม่มาขายนะครับในร้านค้านี้นะครับแล้วก็พี่จะพาทุกคนไปดูคลิปละกันนะครับท่านผู้ชมเออก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go และนี่ครับก็จะเป็นคลิปที่แอดมินเขาได้ลงนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นแอดมินของ map Grow a Garden นะครับที่เขาบอกว่า
What's up, guys?
เอ่อ เป็นหนึ่งนะ
It's uh, your boy, Jandel. Yeah, sorry I haven't made many TikToks this week.
นี่ครับ เขาพูดถึงอีเวนต์ นะครับท่านผู้ชม
I've been sick.
ว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับ
But I just thought I'd leak some of the update.
เออแต่พี่ฟังไม่ออกนะว่า พูดอะไรวะพี่เป็นคนไทยแท้ร้อย
So check this out.
เปอร์เซ็นต์นะ
Click play right now.
<laughs> หยอกๆครับคนดู
Oh my goodness.
นี่ครับก็จะเป็นทางด้านอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมดูดิโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นอ่าไอจุด craft นะครับน่าจะเป็นจุด craft นะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูจากตรงนี้นะครับน่าจะเป็นทางด้านจุด craft นะครับไม่แน่ใจนะว่าเอาไว้ craft อะไรนะครับน่าจะเป็นพวกเมล็ดใหม่นะครับพวกเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆนะครับ
Dinosaurs.
แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยอ่าเฮ้ยคุณดูแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทางด้านตู้ฟอสซิลป่ะไอตรงที่เอาสัตว์เลี้ยงมาใส่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะ ได้มาเป็นรูปแบบไข่นะครับ
You another really cool thing about the event.
นี่ดูนะดู นะ
And trade pets for dinosaurs.
ถ้าพี่ศึกษา ข้อมูลมาไม่ผิดนะครับน่าจะใช่นะอุ้ยแอดมินมีสัตว์เยอะเลยเนี่ย
So I'm going for a rooster. Okay. And then I'm gonna talk to Graham.
แอดมินเอาไก่ใส่นะครับปุ๊บ
Take this pet.
อุ้ยนี่ครับท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยสี่วิ
What?
เราจะได้อะไรอ่ะ
Oh.
เฮ้ยได้ไข่ว่ะท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นไข่มา
Ooh. Ah. Just got a dinosaur egg.
ฟักนะครับดูดิครับมันเป็น
<gasps> For dinosaurs.
น่าจะเป็นไข่ฟักอ่า พวกแบบสัตว์เลี้ยงใหม่ๆนะครับโอ้โหหลักๆเลยธีมนี้ไดโนเสาร์มาชัวร์นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือไดโนเสาร์มาชัวร์นะและนี่ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เขาได้ลงนะครับเขาพูดโอเค
So I'm going for I heard everyone's feedback and I just want to show everyone something.
นี่ ครับเขาก็จะสปอยอ่าผลไม้ใหม่ที่จะมาขายนะครับท่านผู้ชม
So here's the current shop, right?
มีอะไรบ้างอันนี้น่าจะแบบอ่าพวกเดิมๆนะ
Got all the
พวกของเก่าๆนะครับ
new summer seeds
อันนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนเดิม
that I thought were cool
อันนี้บานาน่า
or something like that.
แล้วก็
But as you can see,
อันนี้อัปเดตในอีกเจ็ดวิอ๋อ
tomorrow when this counts down for the update, I've got good news, okay?
อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟส่วนตัว ของแอดมินนะครับ ตอนอัปเดตมาปุ๊บดูนะครับท่านผู้ชม
<sighs> All of the old seeds will be back.
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมี เหมือน ผลไม้ใหม่เปล่า
And we'll be replacing them.
วะ ถ้าดูไม่ผิดอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นผลใหม่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย น่าจะเมล็ดอ่าผลใหม่นะ ครับ
Yeah, we're replacing the summer seeds with the old seeds.
อ่าอุ้ยลูกมะพร้าวแล้วก็มีอะไรอีกอุ้ย รู้สึกจะมีอะไรอีกเยอะแยะ
Because no one liked the new summer seeds, and the summer seed shop is gonna become a traveling merchant.
เลยนะครับท่านผู้ชม ผลใหม่นะครับ เมล็ดพันธุ์ใหม่ที่เราจะซื้อนะ
Okay, all happy.
ครับ
Because I'm not. No, I'm actually pretty jacked up about it.
โห
I think uh, if you guys, hope you guys are pretty cool. I got a sack,
นี่ครับท่านผู้ชมดูนะ
and we'll be replacing them.
อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอันเก่าป่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะพี่ไม่รู้คือมัน
Yeah, we're replacing the summer seeds.
ประหลาดมันเนี่ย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 อันนี้น่าจะเป็นลูกมะพร้าวนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ อันนี้น่าจะเป็นลูกมะพร้าวนะครับ เฮ้ย หรือมันมีอยู่แล้วอ่ะคุณดู เออคุณดูช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะครับ
Replacing the summer seeds with the old seeds.
แล้วก็มีอะไรอีกวะเนี่ยแต่หลักๆนะครับ ก็จะมีทางด้านอันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่
What's up, guys? Pets for dinosaurs.
อันนี้คือตู้ใหม่นะครับอ่าเขาไม่ใช่ตู้ใหม่ดิอ่าอีเวนต์ใหม่นะครับ
So
นี่จะเป็น
I'm gonna show you one really cool.
อีเวนต์ก่อนยุคประวัติศาสตร์นะครับ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ พอดีแบบพี่ยังไม่ได้นอนเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตัวแบบรีบไปตัดคลิปรีบไปแบบไป sleep กันก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย